ก็ชอบมากไม่เคยแบบว่าตัดแบบนี้มาก่อน แต่เดี๋ยวตอนนี้อาร์ตี้อยู่กับควีนเบนจรัตนะครับ สวัสดีทุกคน arty universe
DewChatchai นะครับ
เรากำลังจะไปไหน
เรากำลังจะไปหาควีนกับต้นกล้าใช่ไหมวันนี้เขาเลี้ยงข้าวป่ะครับหรืออะไรสักอย่าง
โน่เขาจัดให้ฉันคุยกับต้นกล้าอย่า
โอ้
ฉันจะต้องไป
exclusive ขนาดนั้นเลยเหรอ
คืออะไรนะ ผู้ใหญ่เขาจัดให้แบบ set up ให้เลย จะต้องไปเจอต้นกล้าตื่นเต้นมาก ต้นกล้าอยู่ที่รออยู่ที่เซ็นทรัล
เอมบ s ซีใช่ไหม
เอมบ s ซีต้องไปเจอต้นกล้ากับน้องควีน
งั้นเดี๋ยวเราสองคนขับรถไปที่ Central Embassy ก่อนเนาะโอเค
ต้องรีบไป แล้วเธอ รีบไปรีบไปก่อนเร็วๆไปค่ะ
ได้ครับรู้เรื่องเดี๋ยวเจอกันที่นู่นเลยครับ
ตอนนี้เราถึงที่เซ็นทรัลเอมบ s ซีแล้ว เรากำลังจะไปหาต้นกล้า กับพี่ก้อยเขาบอกว่าอยู่ชั้น3ยูนิโลโก้คืออะไรดิว
Uniqlo
ยูนิโคลยูนิโลโก้อีดอก
ไปเลยครับ
แล้วมาเถอะ เพราะว่าน่าใช่ต้นกล้าไหมเดี๋ยวดูว่าใช่ต้นกล้าหรือเปล่า
แน่นอน แน่นอน
ใช่ต้นกล้าไหมคือบอกว่าสูงมากเลยสวัสดีครับ
แน่นอนที่สุด
โอ้ยต้นกล้าสูงจังเลยอะ สูงก็ผิวแทนด้วยสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 เข้าเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ อุ้ยนี่ต้นกล้าครับผมต้นกล้า
ครับก็สวัสดีครับทุกคน
Mister Supra Thailand
<laughs> ใช่
อุ้ยตัวจริงหล่อมากหล่อกว่าในรูปเยอะมาก
ครับก็สวัสดีนะครับก็ร้าน True Fit and Hill ก็เป็นร้านตัดผมที่เก่าแก่ที่สุดในโลกนะครับ ได้รับ Certify จาก Guinness World Record นะครับ ก่อตั้งเมื่อปี1805 นะครับ ที่ถนนเซนต์เจมส์ที่ลอนดอนนะครับ
ครับผม
โดยลักษณะของร้านเราก็จะเป็นแนว barber นะครับ แล้วก็จะมีบริการที่เป็นเกี่ยวกับทำเล็บ บริการที่เป็นเกี่ยวกับนวดหัวนวดศีรษะ แล้วก็มีเป็น โกนหนวดเป็น signature แบบ อังกฤษโบราณนะครับ
ก็ชอบมากไม่เคยแบบว่าตัดแบบนี้มาก่อน เริ่มตั้งแต่การสระผมประณีตมากเลยอะวิธีแกแบบว่าสไลด์หนังหัวแล้วก็แชมพูครีมนวดที่ใช้
กลิ่นเป็นยังไงบ้าง
หอมมากแล้วพี่รู้วิธีการแบบว่า ขยุ้มหนังหัว <laughs> แบบว่าดีมากแล้วชอบตรงการแบบว่าใช้ dry เป่าผมที่มันแบบว่าอุณหภูมิพอดีแล้วเขาใช้แบบว่ามืออะ
วัดใช่ไหม
เกลี่ย จริงๆที่อเมริกาไม่มีอย่างนี้เลยนะตั้งแต่ตัดมาในชีวิต10 ปีอันนี้คือแบบ the best มาก
ดูเป็นงานคราฟต์เนาะงานประณีต
ใช่ ดูผมข้างหลังสิ
อ่าดู
ข้างหลังข้างสิสวยมากเลยอ่ะ
A few moments later.
เปลี่ยนทรงแล้วครับ ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไง แล้วก็มี reference ให้พี่ปูนดู แต่ก็ในใจก็ลุ้นเหมือนกันว่าตัดเสร็จแล้ว เอ๊ะ ทรงนี้จะเข้ากับเราไหม เพราะว่าหน้าใน reference ไม่ใช่หน้าเรา <laughs> แต่พอปรากฏตัดออกมาแล้วชอบเลยครับ
สวัสดีครับแฟนๆ Pageant Insider ตอนนี้อาร์ตี้อยู่กับควีนเบญจรัตน์นะครับผมเป็นยังไงบ้างครับน้องควีนกลับมาแล้ว
สวัสดี ค่ะ
สนุก
ก็สนุกมากค่ะที่นั่นใช่แล้วก็แบบ make friendship หลายคนเลยแล้วทุกวันนี้ก็ยังแบบว่าทำ side project ด้วยกัน
เพื่อนที่สนิทคือใครครับ
เพื่อนที่สนิทเหรอตอนนี้ก็เป็น ซิวารีที่เป็น Miss USA
อืม USA
แล้วก็TNT นะคะ
TNT
Janelle
ทุกวันนี้ก็ยังติดต่ออยู่
คุยกันนะคะล่าสุดก็เข้าไป ทำโปรเจกต์ด้วยกันใน Clubhouse เข้าไปประมาณ 4-5 ประเทศเลยค่ะ
ว้าว แล้ว plan ต่อไปของน้องควีนคืออะไรครับ
plan ต่อไปจริงๆแล้วก็จะมาทำในเรื่องของ เดี๋ยวเราก็จะมาบอกทีหลังแต่จะเป็นเรื่องของการดูแลตัวเองต่างๆค่ะ
โอเคเป็นความลับ ได้แล้วก็ฝากแฟนๆ Pageant Insider support น้องควีนต่อไปน้องควีนมีโปรเจกต์เยอะแยะเลยอุบไว้ก่อนนะครับผมอยากจะฝากอะไรแฟนๆที่ support น้องควีนตลอดเวลาการประกวด Miss Supranational บ้าง
ก็ ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากเลยที่ support ควีนเนาะแล้วก็ตั้งแต่ตอนที่เราเริ่มประกวดแรกๆปีที่แล้วจนมาถึงปีนี้นะคะก็ถือว่าผลตอบรับของแฟนคลับอะดีมากๆแล้วก็หลังๆมาเราก็โดนแกล้งบ่อยมากน้องๆเอยหรือว่าแบบพี่ๆแฟนคลับนะคะเขาก็จะชอบทำมีมแกล้งอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันดีนะมันทำให้คนที่ได้รับอ่ะก็รู้สึกสนุกแล้วก็หัวเราะไปด้วยแล้วคนอื่นที่เขาได้ดูอ่ะก็ขำก็อยากให้ทุกคนแบบทำแบบนี้ต่อๆไปส่งเสียงหัวเราะกันต่อไปนะคะก็ทำร่วมกัน
<laughs> ดีครับ
<laughs> ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ
แน่นอนครับผม เหนือสิ่งอื่นใดคือ
ค่ะ
เมคอัพ
สวยมาก
สวยมากแต่งหน้าจริงๆคือสวยมากแต่งเองใช่ไหม
อันนี้แต่งเองปะครับ
แต่งเองค่ะวันนี้แต่งเอง
อุ้ยชอบมากดูเมคอัพสิ
ใช่
จึ้งมากเลยอ่ะ
วันนี้แบบว่าดึงตานิดนึง
โอ้สวยมากโอเคแล้วเจอกันใหม่ครับเดี๋ยวให้น้องควีนมาทานข้าวแล้วเดี๋ยวเราเจอคลิปหน้าสวัสดีครับ
ได้ครับ
พี่หมออ้อมนะคะ ก็คือถ้ามีอะไรก็เดี๋ยว
โอ้ได้ครับแน่นอนครับผม
ให้พี่หมออ้อมแนะนำตัวหน่อยครับ
พี่หมออ้อมนะคะ เป็น Wellness Director นะคะ ของโรงพยาบาลธนบุรีบำรุงเมืองนะคะ อยู่ของจินนะคะ ถ้าใครจะรู้ว่าจิน Wellbeing County ก็จะมีทั้ง Real Estate เนาะแล้วก็มี Wellness Service แล้วก็ในนั้นจะมีโรงพยาบาล
อือหือ
ที่เป็นโรงพยาบาลทางด้านการฟื้นฟู มีแบบ Rehab Center อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพี่หมออ้อมมี passion ในด้านของการพัฒนาคน ก็เลยสนใจในด้านของการประกวด ต่างๆนะคะ ก็เลยได้มีโอกาสมาร่วมเป็นหนึ่งในตัวแทน ND เนาะของ Miss and Mr. Supranational ค่ะ ก็เป็นทีม Miss and Mr. Supra Thailand น้องใหม่นะคะ ที่เป็น Real Concept ที่อยากที่จะทำให้ concept ที่เป็น Innovation
ใช่ครับ
Technology Human Development นะคะ แล้วก็มีทีมแพทย์ร่วมกัน แล้วก็ครูหลาย ๆ สาขา แล้วก็ Professional อย่างอาร์ตี้ด้วยนะคะ แล้วก็ทีมต่างๆเนี่ยอยาก
ดี มากครับเพราะว่าสุขภาพจิตใจ mental สำคัญมากต่อตัวแทนของเรา
ใช่ใช่มีทีมจิตแพทย์ด้วยค่ะ
ดีจังเลยที่คุณหมอมา ครับผม
ที่ร่วมกันแล้วอยากที่จะพัฒนาให้เด็กรุ่นใหม่ของเราอะค่ะ มีแบบอย่างนะคะ หรือได้แสดงศักยภาพค่ะ หมออ้อมก็เลยเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับพี่หมอออฟ ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็น
สวัสดีครับ
Nation Director ของ Mr. Mrs. Supra
ใช่ครับ
Supra Mr. Mrs. Supra
นายแพทย์ปราดพึ่งเจษฎานะครับหรือชื่อเล่นเรียกหมอออฟนะครับสั้นๆครับ
ออฟครับผม
ก็คือได้เข้ามาวงการนางงามเพราะว่าได้ดูแลน้องบิน
อ๋อน้องบิน
น้องบิน
สวยมาก
นางสาวไทยที
ไปได้มิส
่ เราปรับรูปหน้าให้
ว้าว จริงเหรอพี่ถามจริงๆ
จริง
โอ้ยชีจึ้งมากผมชอบมากตอนที่ประกวด
ก็คือเดือนปีที่ 2562 ก็คือคลินิกอะครับสปอนเซอร์นางสาวไทย แล้วเราก็ให้รางวัลเป็น gift voucher ให้น้องบิน
ว้าว
แล้วพี่พอเป็นคนทำมงกุฎให้นางสาวไทยไงครับตอนนั้นเราก็เลยเหมือนกับได้เข้าสู่วงการนางงาม
อุ้ยความสวยของบินนี่
ก็เลยทำหน้าให้น้องบินนะครับก็คือปรับรูปหน้านู่นนี่เนาะ
อุ้ย
ก็จะเห็นจาก รูป before แล้วก็ after
การเปลี่ยนแปลง
ใช่ครับน้องบินก็เลยสวยขึ้น
อุ้ย เดี๋ยวจะมีคนหนึ่งไปหานะครับคิวต่อไป น้องโบ
<laughs>
ต้องปรับให้สวยเท่าน้องบิน ครับผมมาครับผมแล้วปีต่อไปขอคุยถึงเรื่องMister
ยินดีครับ
Miss Supra
ครับ
ครับผมจะเริ่มเมื่อไหร่
ว่า ปีหน้าคิดว่าน่าจะเป็นช่วงเดือนพฤษภาที่เราจะเริ่มประกวดกันอาจจะมีเก็บตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
พฤษภากลางปีหน้า ว้าว
คราวนี้จะเป็นประกวดจริงๆเลยใช่ไหมครับ
ก็เป็นประกวดจริงๆเลยเพราะว่าปีนี้ด้วยความที่จริงๆแล้วเนี่ย เราจัดไม่ทันเพราะว่ามันติดโควิดซึ่งเขาไม่ให้รวมตัวกันเลยใช่ไหมครับจริงๆก็อยากให้ติดตามนะครับเดี๋ยวเราก็จะมีการน่าจะค่อยๆออกข่าวออกมาอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็ถ้ามีการสมัครคิดว่าน่าจะเป็นต้นปีหน้าเนาะ แล้วก็ อยากให้ทุกคนมาสมัครกันนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะคนที่มีความฝันอยากจะ ทำตามความฝันของตัวเองนะครับอยากเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยที่ ถือธงชาติไทยไปแล้วก็ไปประกวด เอาความสามารถของตัวเองไปเผยแพร่ให้คนได้รู้จัก
ใช่
เนาะเหมือนแบบมีน้องลิซ่าอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ครับผมได้
คือเอาความเป็นไทยไปเผยแพร่ให้คนรู้จัก ประเทศไทยมากขึ้นว่าประเทศเรามีศักยภาพ
ได้ทั้งประสบการณ์แล้วก็ได้คนความรักจากคนไทยเยอะด้วยดูจากน้องควีนกับต้นกล้าเป็นตัวอย่าง
นะครับ จริง
ฝากติดตามบันดาลใจในเพจเพื่อนพี่จี้นะครับ
กสมวัตร
กสมวัตร
อืม
อะไรนะนามสกุลอะไรวะ
เขตวิทย์
เขตวิทย์นะครับ
เออมีการ
คุณอาจจะไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร อาจจะรู้นะว่าเขาเคยมีแฟนมาแล้วกี่คนนะครับ
อ๋อ แล้วซินเดอเรลล่ามาหรือยังจริง
ซินเดอเรลล่าเขาบอกว่าเขาต้องการการเปิดตัว
อ๋อโอเคโอเคเราเปิดตัว
เขาจะมาแบบธรรมดาไม่ได้สำหรับการมา
อ่า
หาต้นกล้าและน้องควีนในครั้งนี้นะครับเขาบอกว่า
ครับผม
เขาไป fitting ชุดมาแล้ว
แอบเห็นอยู่รออยู่สีอะไรสีแดงหรือว่าไม่ใช่เดี๋ยวรอดู
เดี๋ยวรอดูนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
มาช่วยกองแล้วก็ในโอกาสของปีต่อไปเนี่ยที่เราจะทำเนี่ย ก็อาจจะให้มาเป็นอินฟลูเอนเซอร์จริงจังที่
โอ้ได้ครับยินดีครับผม
มา support กองจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นั่งก่อนเลยเหรอคะ เอาเรื่องงานเลยเหรอคะ
เดี๋ยว มันเราต้องนั่งกันห่างไกลไงแล้วก็ทักทายกันก่อน
อันนี้เด็กใหม่ของเรานะครับ
เออใช่เป็นเด็กมากเลยอ่ะเหมือนอายุ12ไหมเนี่ยน้องถึงยังเนี่ย
มา
เพิ่งจบมัธยม
สอบแกดแพดที่ไหนครับ
ดีมากผมชอบมากครับผม
ที่เราครับขอบคุณนะครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงห้องแล้วนะคะวันนี้เราไปพบน้องควีนกับต้นกล้ามาแล้วก็ทีมพี่ๆ Possible Dream มา
เหนื่อยมากพี่อาวันนี้เหนื่อยมากฉันบอกเลยเหนื่อยจริง
ฉันอิ่มมากค่ะฉันกินทุกอย่างทุกสิ่งเลยดีมากค่ะ
เขาเลี้ยงดีนะอาหารอร่อยมาก
แล้วฉันได้เห็นน้องควีนคนโอ้ครั้งแรกที่ได้เห็นน้องควีน
ตัวจริงโคตรสวยเลยอะ
โฮ้ยควีนสวยแบบว่าสมเลยอะสวยจริงๆอย่าลืมนะคะช่อง
อืม
DewChatchai
Arty Universe
แล้วก็ Pageant Insider กดไลค์กด Follow ดูกันนะ ปุ่ม Subscribe งงมากเลยบางทีมันก็หายบางทีมันก็ขึ้นมาเหมือนเดิมนึกออกปะคือยอดอะ กลับมาเถอะค่ะกลับมา support เหมือนเดิมนะคะเข้าใจไหมทำ Pageant Insider Supporter แล้วก็ Subscribe ด้วย
โอเค
ต้องไปนอนแล้วก็เธอพรุ่งนี้ต้องไปทำอย่างอื่นเยอะแยะมากมายวันนี้ขอลาคลิปนี้ไปก่อนกลับไปย้อนดูเดี๋ยวเราจะลงคลิป
เดี๋ยวลงคลิปเดี๋ยวลงคลิป
เราจะลงคลิปที่เราสัมภาษณ์ ต้นกล้ากับควีน
โอเคครับผม
ปังๆ ไป Good night ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะบ๊ายบายกรุงเทพราตรีเดี๋ยวฉันไปดูรูปกับคลิปพิเศษกับที่ต้นกล้าอัดให้ฉันก่อน
สวัสดีครับบ๊ายบาย